สวัสดีชาวเกษตรมือใหม่ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ก็ว่างๆครับก็มาเบิ่งนาข้าวครับ อันนี้หว่านได้ประมาณ20กว่ามื้อครับ อันนี้ก็ ต้นข้าวกำลังใหญ่ครับแต่ มีปัญหาครับบักหอยครับ มากัดกินต้นข้าวครับ นี่ครับ นี่เลย หลายครับบักหอยน้อยนี่ อันนี้เอาไว้บ่ได้ครับ เอาไว้นี่ข้าวบ่ยั่งครับ แบบนี้ต้อง เก็บไปครับแบบนี้ จับไปให้เบิดครับ ถ้ามันหลายแฮง เฮาก็เปล่งน้ำออกเลยครับเปล่งน้ำให้มัน แห้งๆแหน่จักหน่อยก็ได้อันนี้น้ำ ในงานหน้าน้ำมันก็ค่อนข้างหลายครับ หอยเชอรี่มันก็ขึ้นมาจับต้นข้าวเนาะครับเนาะ แต่ผมมาเบิ่งประเมินก่อนครับว่า ถ้ามันหลายแฮงอีหลีก็สิได้เปล่งน้ำออกครับอันนี้เราก็ต้องเก็บไปก่อนครับ โอ้หลายอีหลีครับพี่น้อง อันนี้ อันตรายแฮงเลยครับนี่บ่ไหวเด้อครับนี่ ปล่อยไว้นี่ข้าวบ่ได้กินอีหลีเด้อครับนี่ นี่ เราต้องเก็บไปออกเก็บออกไปครับ แต่ผมประเมินแล้ว หลายอีหลีครับผมว่าเก็บบ่เบิดออกครับ ต้องมาเปล่งน้ำออกครับแบบนี้ นี่ครับโอ้ยหลายแฮง คือหาเมนูเลยครับแลงนี้ โอ้ยหน่อยหน่อย ครับ นี่ครับหน่วยใหญ่ขึ้นมาในจักหน่อย อันนี้ข้าวผมหว่านได้20กว่ามื้อแล้วครับนี่ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็บ่ค่อยหนาปานใดครับบางๆ ก็อาศัยให้เพิ่นแตกกอเนาะครับเนาะเพื่อเพิ่นสิใหญ่ขึ้น แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ หลายๆครับเนี่ยตัวนี้หน่อยครับ โอ้ยผมว่าเก็บ เป็น 3-4 สอบก็บ่เบิดครับนี่ หลายอีหลี โอ้ยปุ่มนี่ ปุ่มนี่อึบ เดี๋ยวสิเลาะเก็บไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างหลายเลยล่ะครับนี่ ตัวนี้หน่อยมันครับ หัวนี้หน่อย นี่ครับ ศัตรูอันฉกาจได้เลยครับของเขานะครับ ศัตรูอันดับหนึ่งเลย แล้วก็กับกระปูครับอันนึง เพราะว่าฝนตกมาแล้ว น้ำมันหลายเกินมันก็เฮ็ดให้ บักหอยเนาะครับเนาะมาจับต้นเขา ขนาดต้นใหญ่ก็ยังถืกกัดเนาะครับต้นนี้น้อยนี่บ่เหลือครับ มือหนึ่งนี่ขาดครึ่งเลย เก็บไปก่อนครับหน่วยนี้นี่ หลายอีหลีครับ อันนี้ก็ปิ้งออกแล้วครับแต่ว่า น้ำหลายแฮงครับ ยังบ่ทันบกเลย เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งต้นน้ำก่อนว่ามันมาจากทางใดเพราะว่าเป่งไว้แต่เมื่อวานแล้วเป็นหยังคือบ่ทันแห้งอยู่ อาจสิมาจากนาคนอื่นก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ตอนแรกน้ำก็บ่หลายปานนี้หรอกครับตอนแรกนี่แห้งเลยครับ ฝนตกมาเทื่อเดียวนี่ฝนตกแห้งครับมาบาทเดียวกัน นี่ครับสภาพอย่างเห็นเลยครับ น้ำเต็มสาเลย ตอนแรกนี่น้ำ เพียงแอวนี่ครับตอนแรกตอนนี้3 เมตรแล้วครับเต็มสาเลยครับ